สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภีม 9 sense นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คำเตือนเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคล และดูโดยภาพรวม ไม่ได้หมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าดูเฉพาะรายบุคคลจะมีส่วนตรงมากกว่านะครับ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคม 2564 นะครับในช่วงเดือนนี้จะมีความกัดกุ้มทุกข์ร้อนเพราะคนรอบข้างเพราะเพื่อนฝูงอ่ะ คนรอบข้างจะนำความเดือดร้อนตรงนี้มาให้นะครับ หรือ คนรอบข้างเพื่อนฝูงน่ะก็คือว่าจะมาขอความช่วยเหลือจากเรามีเรื่องให้เราอ่ะต้องช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าจะช่วยใครก็ควรที่จะช่วยใน กำลังของตัวเองที่พอดีนะครับอย่าเกินตัวไม่งั้นจะตัวเองอ่ะจะเดือดร้อนได้นะครับทางด้านของสุขภาพนะระวังโรคเก่าๆจะกลับมานะครับอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของ ทางเดินปัสสาวะนิ่วไตอักเสบตรงนี้ก็ได้นะครับหรือ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเพราะในช่วงนี้ ก็ควรที่จะระวังในเรื่องของอาหารการกินตรงนี้ให้ดีนะครับการเดินการ วิ่งตรงนี้ก็ควรที่จะต้องระวังด้วยเพราะอาจจะมีการที่ว่า ลื่นหกล้มนะครับเพราะฉะนั้นนะควรที่จะระมัดระวังร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะอยู่ในผลเกณฑ์ที่ดีนะจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมีผลกำไรนะครับแล้วก็ทำงานไม่ว่าจะทำงานตำแหน่งหน้าที่อะไรนะ จะได้รับความไว้วางใจนะครับจากเจ้านายผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้ทำงานที่สูงขึ้นไปอีกนะครับทำงานที่ดีกว่าเดิมนะครับเราก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ ผลตอบแทนที่ดีได้รับของรางวัลของมีค่าเป็นของรางวัลในการที่ ทำในเรื่องของการผลงานที่กลับคืนมานะครับผมนะเป็นแล้วก็ในเรื่องของลักษณะของการเงินเนี่ยจะเป็นการที่ เราหมุนเงินเก่งนะครับมีรายได้เข้ามาหลายๆช่องทางหรือว่าเป็นคนที่ว่าหาเงินเก่งนะครับมีผลกำไรมีรายได้ที่ดีจนเป็นที่น่าพอใจนะครับผม ส่วนเรื่องของความรักนะความรักดีอยู่ นะครับเป็นคนรักเอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็จะได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนรักของเรานะครับอาจจะไม่แน่อาจจะได้รับของขวัญของมีค่านะครับจากคนที่เรารักก็ได้นะครับผมนะสำหรับคนโสดนะในช่วงนี้จะพบรักที่ถูกใจนะครับเป็นความรักที่ ทำให้เรา หลงไปง่ายๆนะครับผมนะครับหลงในแบบว่าคำพูดของเขาหรือว่าเป็นรูปร่างลักษณะ หน้าตาที่ถูกใจเรานะครับผมนะครับควรที่จะคุยหรือว่าคบกันแต่พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ย อาจจะทุ่มเทจนสุด ตัวของเรานะครับอาจจะทุ่มเทเงินทองนะครับเพื่อที่จะได้ให้ได้เขามาตรงนี้นะครับจะทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าเสียหายในเรื่องของการเงินได้นะครับ ไม่ควรที่จะทุ่มเทในเรื่องของความรักมากกันเกินไปควรที่จะพูดคุยหรือว่า คบหากันอย่างมีสติไต่ตองให้ดีนะครับไม่ควรที่จะทำอะไรที่จะเกินตัวเกินกำลังของตัวเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ